สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้ iPhone อยู่ทุกคนนะครับ iPhone เครื่องนี้เป็น 12 Pro Max มีอาการแบตเตอรี่บวม แล้วก็ถอดสายชาร์จปุ๊บเครื่องดับทันทีนะครับ ต้องเสียบสายชาร์จ ตลอดเวลาถ้าดึงสายชาร์จออกก็คือเครื่องดับเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone 12 Pro Max ให้ เช็คสุขภาพได้ด้วยนะครับ มีวิธีเปลี่ยนยังไงมาดูกันครับ ก่อนอื่นช่างก็แกะจอแกะแบตเตอรี่ออกมานะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือช่างเรากำลัง เปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่นะครับ หมายถึง ย้ายขั้วแบตเตอรี่ของแท้ที่อยู่ติดกับ แบตเตอรี่ก้อนเก่านะครับ มาใส่แบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ ก็มีขั้นตอนเยอะพอสมควรครับ เราจะให้ดูเห็นบางขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้ว ก็นำแบตเตอรี่มาเช็คกับเครื่องมือของเรานะครับ ว่ามีความพร้อมหรือเปล่า ตอนนี้เราก็นำแบตเตอรี่ใหม่ใส่เครื่องแล้วนะครับ เปิดติดชาร์จเข้าปกติครับ แบตเตอรี่ก็กลับมา 100%แล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจจะซ่อมนะครับ